สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อตอนนี้สบายพาทุกคนมารับชมบรรยากาศ งานบุญเฮ็ดสังฆทานพระขาวอยู่โรงเรียนมสโพนสวรรค์ตอนนี้เนาะ
ไหลเลยเฮ้ยไหลแล้ว
และยังได้ยังบ่ได้ไล่ได้อันนี้ถ่ายวิดีโอตัวนี้ ถ่ายวิดีโอ มื้อนี้วันวันวันที่อันวันที่หยังก็มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็ นี่ประกันอ่าเฮ็ดบุญเด้อเฮ็ดสังฆทานพระเขาอยู่ที่โรงเรียนมสโพนสวรรค์เจ้า เนาะสบาก็เลยอ่าได้มา มาทำบุญตักบาตรซอยนำกันเนาะร่วมกัน เพราะว่าโรงเรียนมสโพนสวรรค์ก็เป็นโรงเรียนที่ว่าสบาเคยสอนมาก่อนเนาะพี่น้อง อ่าเมื่อก่อนสอนอยู่โรงเรียนหลังนี้หลังจากนั้นก็จึงได้ย้ายไปโรงเรียนมสสวรรค์เด้อตอนนี้เด้อบรรดาอาจารย์เพิ่นเนาะพากันพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในมื้อนี้เด้อเฮ็ดสังฆทานพาข้าวเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ นี่ ประเภทอาหารต่างๆเพิ่นแต่งผ้าขาวเนาะผ้าขาวยาคูนี่ค่ะ อาหารก็มีแต่ของอ่าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะมีแต่เพิ่นเฮ็ดเองเบิดอาหารนี่แม่นบ่เฮ็ดเองบ่ได้จ้างหยังเนาะ มาเฮ็ดอยู่นี่มื้อวานนี่บ่อาหาร มีครัวอ่าอันนี้สิมีครัว อันนี้เป็นอาหารแห้งมีสิ้นแห้งมีหม่ำ มียอเนาะแล้วก็มี ออมอันนี้เป็นออม อันนี้ข้าวเหนียวหมักม่วงเด้อ อันนี้เป็นวุ้นเนาะ อันนี้ลาบ อ่าเพิ่นใส่บาตรมื้อนี้แม่นอันมียาคูอยู่เก้าองค์เนาะ แต่เพิ่นจะแต่งผ้าขาวอยู่สิบผ้าเด้อนี่เด้อ เพิ่นแต่งผ้าขาวอยู่สิบผ้า นะ อันนี้ออมเป็นยังไงนี่นะใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นแต่งผ้าขาวคราวเดียวดอก เด็กร้อยไปซอยแม่คันไปซอยแม่คัน อันนี้ เดี๋ยวแม่คันขวดเนี่ยเอาจับจานให้เพิ่นเลือกเอาจานใบน้อยให้เพิ่นลูก
ทุกอย่างใส่ขี้เหงื่อเนาะ ถอดเราตัวนี้เลยไปยัง
สมพักเด้สมพักเนี่ยเอาไปตักแม่เลยลิเออมันหลายคนยืนอยู่นี่ก็ออกไปเนี่ย
เอาใส่ เอาใส่นะเอาสมัคร
มกมกยังนะเฮ้ย มกปลาเจ้าเห็ดบ่
เอาใส่บอแมน
ปลาน้ำคอง
บ่ ปลานิ่ม
นึกว่าได้ปลาน้ำคองมา บ่ได้บ่ปลาน้ำคองนะส่วงนี้ค่ะ
ตอนหัว เบิ่งอันอันนั้นตอนหัว
กำลังเตรียมผ้าเข่าเด้อเตรียมผ้าเข่า สบาว่าสิมาซอยสุดท้ายบ่ได้ซอยเด้อนี่มาซอยถ่ายวิดีโอให้ <laughs> ยินบ่แปะสบาว่าสิมาซอยแต่งผ้าเข่าสุดท้ายบ่ได้แต่งได้ผ้าเข่ามาถ่ายวิดีโอ
ดีแล้วดีแล้ว
เอ้ว
ว่านี่ เทียนก้นนะ
เนาะ อันนี้เป็นพวกเราเตรียมอาหารอยู่ ฮะเด้สบายดีเอื้อใหญ่
ความโหเราก็พูดอยู่เลย
แต่สบายดีคนงาม
ปากเป็นไรเนี่ย
ไม่งั้นเอ้ยหอยแก้วบ่หรือว่า
แจวแจว
นึกว่าไข่ปลา
เฮ็ดเองเด้อบริซื้ออันนี้กัน
โอ้ยมีแต่แนวเห็ดเองหู้แล้วสนะเอ้ยเลี้ยงนี่ คุณ
เอามาอีกสองใบหลาคำแพง
เฮาแน่เบิ่งนึกว่าอันแจ่วปลาแต่ไข่ปลาหั่นนะ สบายดีอาจารย์ เด้ใกล้สิแล้วละอาหารเพิ่นก็เข้าเยืองคิดเยืองโอจัดปวงเอาขึ้นใส่กระตุกน้ำยังบ่มีได้ฮะ
ห่อเพื่อหรือบ่ห่อให้กระตก
บ่บ่คันมีเจียห่ออยู่
อ้าว
จักอย่างก็อาหารเฮา
ยังยังอีกยัง
ยังยังน้ำหวาน
แก้ว
ยัง
ยังแกงอัน ยังแกงเป็ดเพื่อนด้วยนะ
ออมยังใส่ตัวไหน
ออมออมไว้ไก่ออมไก่ มีตัวแพงมา น่ะน่ะ มีตัวแพงมาแพงนี่อยู่แล้ว แกงหวานแกงหวานแกงหวานแกงแกงเป็ด
มีเลยบ่มันเที่ยวเนาะเอาลงมา
มาที่ก็ได้นะเรื่องที่เหตุนะส่งทางเราเลือกขวด แล้วแล้วนะแล้วแล้ว แล้วแล้วจ้ามาโหลดจ้า อันเอาเอาเอาตัวนี้ขอเลิกหรือเปล่า อันก็สะอาดด้วยมีความรู้สึกข่อยนี่ ข่อยล่างมาแล้ว
เจ้าคิดว่าเจ้า
เจ้าปลอดภัยเจ้าจัดการว่ะ
มีได้ถุงอยู่ถุงยาง
แม่เจ้า นักคนแล้วเจ้า
เบิ่งดูร้อย ร้อยเบิ่งเบิ่งดูแจ่วเฮ้ยเบิ่งดูแจ่ว
นักคนได้ไป
หอมมันมีมาได้ของมาบ่มีนะแจ่วหน่อย
บ่บ่
นี่อันเดียวเบิดค่ะแม่ถอยเดียวเบิด
เจ้าก็ทำให้เขาจะนักคนหก
ยังไม่อีกอันนึง
และเจ้านั่งเด้อ
เอามาอีกถ้วยหนึงบ่พอ
มามาบ่เป็นยังยังอยู่แก้วมา
ตักอีกก็ขวด
โอ้ย
เกมนี่แซ่บเลยนะในการก็สวยแก้ว เยี่ยมแก้วแซ่บแก้ว
แม่ไม่เหี่ยไม่ทันละมือบอก
สบายดี
เอออะ
สบายดีแม่
ยังงามอยู่เลย
เจ้าและงาม เจ้าและยังงามคือเก่าไว้เนาะเอ้ยสบายดี สบายดีเอ้ยคนงาม ถ่ายวิดีโอฮะ
ข่อยได้อยู่บ่
จะถ่ายรูปวะ
อยากถ่ายแม่สูงข่อยเด้อ เอามือนำกันอยู่
แม่
รับลา
เอาเนม หนึ่งสอง เอาโม่เลยแหละ
คนเป็นสิตายไปตลอดไปดอก
ใครแน่เดี๋ยวมื้อนี้อากาศเนาะฝนตกเย็นหลาย
แห้งกว่าเด็กกันไปอยู่บ้านนี่ก็แห้งแล้ว
ข่อยสิบ่มานั่งพี่บ่เนาะ แม่ย่าออกบ่นี่ <laughs> เป็นแม่ย่าเนาะเขาหน้าพ่อมันเป็นแม่ย่า มากับไผ
ขายของ
ใกล้สิได้เวลาแล้วถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่พิธี ได้แล้วบ่มาจ้ะ เอาไม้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 
วิดีโอนี่
ยัง วัดป่า
วิดีโอก่อนตอนนี้อยู่สโมสรโรงเรียนมสโพนสวรรค์เด้อเนาะกะเกียมเพิ่นสิอ่า
ของอรุณเนาะ แต่เข้าเข้ามาแล้วเป็นยังเข้าผ่านเนาะแต่โรงเรียน
เฮ็ด สังฆทานเนาะสังฆทานพาข้าวเฮ็ดถวายทานเด้อนี่เด้อ
เรากำลังมา
เนาะเอายาคูมาเก้าองค์
เอาซองซอง
จะเป็น
แก ซองบุญ วัดโรงเรียน ยาเข้ามาข้างในก็ได้เด้อเด้อ สบาย กว้างเลยอยู่สโมสร
ได้แต่ทางด้านหลังเด้อนี่เด้อ
คือกว้าง มสโพนสวรรค์ หลายหลายหลายคนทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองทั้งอาจารย์ ทางคณะนำ ทางศึกษาธิการทางผู้อำนวยการ พร้อมด้วยทุกคน ในเฮ็ดบุญ สังฆทานตอนเช้า เฮ็ดบุญตอนเช้า แต่ว่าด้วย โดยแนวความคิดโดยหลักการก็ถือว่า เป็นเป็นการดีนะ การดี ต่อ ต่อความรู้สึกของ ของเรา เป็นการดี ดีอยู่หม้องใดดีอยู่หม้องเราได้เฮ็ดบุญ เราได้ สร้างความสามัคคีสร้างบุญ ตัวนี้ดี ยอมมาลดพระขอบยอมมาเพิ่น ความ ความเข้าใจ ความเข้าใจในเบื้องของหลักการปฏิบัติ ความเข้าใจในเบื้องของหลักการปฏิบัติ สองมาแล้วเราได้ปลูกฝังคุณธรรมให้กับ ลูกหลานเรา อันนี้ ก็ได้ปฏิบัติคือกัน อันนี้ก็ถือว่า เป็นอีก เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง วันนี้ โรงเรียนโพนเฮาคือกัน ก็ได้ เฮ็ดแต่ละปี ก่อนหน้านั่นก็เฮ็ด ตอนนั้นท่านอาจารย์สมบัติในในในส่วนตัวก็มีความปิติ มีความดีใจ ในแง่ของความ วันนี้อานิสงส์ในการเฮาเฮ็ดบุญนี่มันก็ได้เพาะโม เฮาได้มาแล้ว เฮาก็สามารถที่จะสร้างตัวอื่นก็ได้ สามารถที่จะเอาไปสร้างตัวเองกันเฮ็ดบุญบ้าน ทางอัน สอนไส้ก็เฮ็ดบุญบ้านตลอดนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดอีก อ่าพอได้ทุนว่าซั่นซะเออ ทางสอนไส้ทาง หลายๆมุมหลายๆบอน เอ่อ เป็นความสำคัญและความหมาย ปิติ มันมีความหวัง และก็มันมีความสุข
อิหยังแผนกนี่ค่ะ อาหารบ่ บุฟเฟ่บ่อาหารน่ะ อืม ปลามีกระปอกกระปุน อืมเอาให้น้องกินแน่ว่ะ อ้วนเอาให้น้องกินแน่ อ้ายจะบอกนะให้น้องได้เจ้าเป็นเอื้อย เจ้าเป็นเอื้อยข่อยว่ะ ฮะ บ่เป็นหยังอันนั้นเลยนะฮะสิให้ก่อนบ่อืมเนาะแม่นบ่ซิมเจ้าบ่เฮ็ดนี่
เฮ็ดนำกัน
บ่
ทีมงานแม่ครัว
อืมแซ่บแซ่บ เป็นยาเย็นเนาะ เป็นยาเย็นเป็นยาเย็น ป้าขับปุ่นเป็นตาแซ่บแฮงเนาะเห็นเหยื่อมันก็เบิ่งดูฮะ
เขาจะเป็นผู้จับเหยื่อเด้อ
สามารถถ้าบ่ย่อลงก่อนบ่บ่อ่ะ
บ่บ่บ่ย่อจะทำก็ได้ย่อคือ
ป้าเฮ้ยสมาหมอใหญ่แท้นี่เป็นหยังนำขับปุ่นคือกันบ่
เอาเด้อเด้อเด้อเชิญเด้อเชิญเบิ่งเด้อขอบคุณบ้านเฮาเด้อขอบคุณแล้ว
อ้า ต สมาหลายเด้อนี่ฮะ
เฮียนมสพลสวรรค์เด้อ
หมอสอบพลสวรรค์เห็นหยังเลย
เชิญซิมได้เด้อ
อันนี้อันบุฟเฟ่เนาะอาหาร มื้องานบุญ
เอ้ยเอาตามสบายเลยเต็มที่ เฮ้ยเอาไหนน่ะแขกบ่มีต่างนั่ง
และ แบบใดอันนี้อันตัวนี้หั่น อันของอันน่ะบ่ ข้าวปุ้นนี่
เป็นของโรงเรียน
ของเฮียนเนาะอ๋อ
เป็นผู้เฮ็ดมาว่า
เออเออเออเจ้าบ่เป็นคนเฮ็ดนะกับโอ้ อืม
ว่าน้ำกระปุ้นก็หอมไปพี่น้องว่าหอมว่ะ
หม้อบักใหญ่ๆสิกินหมดอยู่บ่มื้อ โปดโพวะสิกินหมดอยู่บ่หม้อบักใหญ่ๆมื้อนี้ค่ะ
ยินบ่ยินบ่ซุ่มเซยเด้อหอมเด้อคักๆเด้อ
คักอีหลีเด้อ ข้าวปุ้นน้ำปลาป่นเนาะนี่เนาะแม่นบ่ ปลาป่น โอ้เจ้าเฮ็ดกับไผเฮ้ย
ใหญ่สร้างเห็ดเนาะ
บ่เฮ้ย เจ้า อันใดก็
นั่นแหละนี่นี่แซ่บ
เออแซ่บน้ำมันก็แซ่บโอ้ทางนี้สบายดีเด้อข้าวจี อ่าเพิ่นมาอั่น เป็นไงน่ะบ่นี่ฮะประกอบส่วนบ่เพิ่นนี่
โดย
อืมศิษย์เก่าบ่จัก
แม่
เดศิษย์เก่าเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะร่วมเฮ็ดบุญเด้ออยู่โรงเรียนมสพลสวรรค์ มีร้านเขาขายข้าวจี่บ่เอื้อยปกตินะ
บ่ขายน้ำ
เออขายน้ำแต่มื้อนี้แม่นเอาข้าวจี่มา
แม่
มาถวายทานนำกันเนาะมาเฮ็ดบุญนำกัน บุญค้ำบุญชูเด้อให้อยู่ดีมีแฮงซื้อได้ขายหมานร่ำรวยร่ำรวย เฮ็ดได้ก็ดีเนาะ ผู้ใดมีเงื่อนไขก็มาช่วยกัน นักเรียนก็มาบ่หลายปานใดเนาะ